สวัสดีครับ ผมแดนนี่ เบลสซิ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Tipsy Tuesdays นะครับ จริงๆ ชื่อร้านเนี่ยมันจะแบบกวนๆนิดนึงนะครับ Tipsy เนี่ยก็แปลว่าประมาณกึ่มๆ ถ้าสมมติเอามารวมกันกึ่มๆกันตั้งแต่วันอังคาร แสดงว่าเวลาไหนวันไหนคุณก็กึ่มได้หมดครับ ก็จะเป็นร้านอาหารที่เรียกได้ว่า all day dining all night party ได้หมดเลยนะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ สไตล์อาหารเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นสไตล์อาหารค่อนข้างไปทางฝรั่งนะครับ แล้วก็เป็นอาหารที่เราไม่ต้องจำกัดว่าอาหารอะไรต้องกินเวลาไหน เราสามารถสั่งอาหารเป็นแบบ full board full breakfast เนี่ยสั่งได้ถึงกลางคืนเลยนะครับ ถ้าพูดถึงตัวที่เป็น signature นะครับ ตัวที่เป็นแบบอย่างสมมติ breakfast board นะครับ เราก็จะมีเป็น breakfast เมนูแบบนี้เลย คุณสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์อยากเลือกอะไร ไข่อยากได้แบบไหนก็ติ๊กได้เหมือนโรงแรม 5 ดาวเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างการันตีว่าเราใช้ ingredient ใช้ของที่แบบดีจริงๆนะครับ เทียบเท่ากับคุณได้กินอาหารเช้าที่โรงแรม 5 ดาวเลย สมมุติว่าอาหารเช้าเนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณต้องกินเฉพาะเช้าถึงเที่ยง หรือว่าเช้าถึง 11 โมงเท่านั้นนะครับ เราสามารถสั่ง breakfast เนี่ยกินได้ยัน 4 ทุ่มครัวปิดเลยนะฮะ บางคนอาจจะแบบไม่อยากตื่นเช้าอ่ะ บางคนนอนเช้าตื่นมาบ่ายอยากกิน breakfast บางคนนอนบ่ายตื่นมาเย็นอยากกิน breakfast ก็สามารถกินได้ กินไปปุ๊บเราสามารถมีเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่กาแฟ เราก็ขายกาแฟตั้งแต่เช้ายันเย็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีค็อกเทลที่อร่อยมาก มี wine list ที่ดี แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆบริการตลอดทั้งวัน จริงๆ สไตล์การตกแต่งร้านก็จะเป็นแบบดูเหมือนง่ายๆ แต่ถ้าดูลึกๆจะมีอะไร มันจะเป็น mood and tone ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ และอยากให้ดูบรรยากาศกลางวันกลางคืน จริงๆ ต้องบอกว่าบรรยากาศตั้งแต่เช้าบ่ายเย็นค่ำเลย แล้วแนวดนตรีของเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วย โดยเฉพาะบางวันที่จะเป็น Special Night นะครับ ก็จะมีดีเจมาเปิดแผ่นกันสดๆที่นี่เลย ใครจะคิดว่าคุณสามารถกินอาหารเช้าพร้อมดีเจเปิดแผ่นได้ มีที่นี่ครับ ก็ Tipsy Tuesdays นะครับ ก็จะเป็นร้านที่อยู่ใจกลางเมือง เอาง่ายๆก็คือเราอยู่ในโซนทองหล่อเนี่ยแหละครับ สุขุมวิท 49 นะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้ายันเที่ยงคืน อาหารรับประกันว่าอร่อยมาก เพราะว่าชิมเองทุกเมนูนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารเนี่ยเรา concern มาก ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มทั้ง wine list ทุกอย่างเนี่ยตั้งใจทำจริงๆนะครับ อยากให้มาลองกันครับ